สวัสดีครับพบกับผม Shopkrabb นะครับวันนี้ก็จะมาคุยให้ฟังนะครับว่า 5 วิธีในการหาหุ้นปันผลดีนะครับที่เราจะถือยาวๆได้โดยไม่ต้องกังวลเนี่ยมันมีขั้นตอนมันมีวิธีการในการดูอย่างไรบ้างนะครับก็ต้องบอกก่อนนะครับว่า EP เนี้ยผมอยากจะให้พวกเราเตรียมกระดาษปากกานะครับหรือว่าเตรียมอะไรหาอะไรมาจดนะครับเพราะว่าคอนเทนต์หรือเนื้อหาเนี่ยค่อนข้างจะลึกนะครับแล้วก็บางทีอาจจะตกหล่นหรือลืมไปได้นะครับเพราะฉะนั้นจดอันนี้ไว้นะครับมันจะทำให้พวกเราเนี่ยจำได้นะแล้วก็มีแบบอย่างน้อยก็มี checklist ไว้ให้ดูนะครับว่าถ้าเราจะหาหุ้นปันผลดีนะครับที่จะลงทุนยาวๆได้โดยไม่ต้องกังวลเนี่ยมันจะมีหลักการในการดูอะไรยังไงบ้างนะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วนะครับมาเริ่มกันเลยนะครับอันดับแรกเลยนะครับข้อที่ 1 หรือวิธีที่ 1 เลยนะครับผมอยากจะแนะนำแบบนี้ก่อนเลยถ้าเราขี้เกียจนะครับในการไปหาหุ้นเยอะๆตัวไปดูหุ้นแบบเป็นร้อยๆตัวนะครับสิ่งที่ผมอยากจะแนะนำแล้วง่ายที่สุดนะแล้วค่อนข้างปลอดภัยในระดับหนึ่งนะในระดับหนึ่งนะไม่ได้หมายความว่าแบบเสี่ยงน้อยที่สุดแล้วหรือว่าจะได้ผลตอบแทนที่ดีที่สุดนะครับแต่ว่าได้อย่างน้อยแบบเป็น average นะครับก็คือ ให้ไปมองหาหุ้นในกลุ่ม Set HD นะครับ Set แล้วก็ตามด้วย HD นะครับไปดูในกลุ่มนี้ให้ดีนะครับเพราะว่าหุ้นกลุ่มนี้นะครับจะเป็นหุ้นที่ทางตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเขาได้ทำการคัดสรรมาเรียบร้อยแล้วนะครับว่าหุ้นเหล่านี้มีประวัติการจ่ายปันผลที่สม่ำเสมอนะครับมีการจ่ายปันผลที่สูงพอสมควรนะครับนะแล้วก็มีผลประกอบการที่โอเคนะครับ volume โอเคอะไรทุกอย่างโอเคเนี่ยเขาก็จะทำการคัดมาให้แล้วก็อัปเดตให้พวกเราทราบกันทุกๆ 6 เดือนหรือพูดง่ายๆว่าประมาณปีละ 2 ครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นหุ้นในกลุ่มนี้นะครับจะมีอยู่ประมาณสัก30 ตัวก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าเราขี้เกียจไปหาหุ้นเองขี้เกียจไปทำอะไรนะครับก็เอาเริ่มจากหุ้นกลุ่มนี้แหละ Set HD นะครับเอา30 ตัวเนี้ยมาดูนะครับอันนี้เป็นวิธีที่1นะเดี๋ยวจะมี2 3 4 5อีกนะครับแต่ถ้าเราขี้เกียจไป2 3 4 5นะเราอาจจะจบแบบที่1ก็ได้นะครับแต่ก็ต้องยอมรับนะว่าอาจจะไม่ได้หุ้นตีนเขาไม่ได้หุ้นต้นน้ำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ได้หมายความว่าทุกตัวที่อยู่ในกลุ่ม Set HD แล้วจะเป็นหุ้นที่ควรจะลงทุนหรือหุ้นที่ผมลงทุนโอเคไหมครับแต่ว่าอย่างน้อยๆผมอยากให้เราเฟรมกรอบลงมาให้แบบมันง่ายที่สุดก่อนก็คือเริ่มจากกลุ่ม Set HD เลยก็ได้นะครับอันนี้คือวิธีที่1นะครับในการหาหุ้นปันผลดีที่ถือยาวๆได้นะครับข้อที่2นะครับถ้าเราขยันเพิ่มขึ้นมากอีกนิดแล้วกันนะก็เอาหุ้นกลุ่มนี้ก็ได้นะครับ30 ตัวนี้ลองมาคัดดูมาทำตามข้อที่2นี้ดูก็คือลองไปเปิดกราฟนะครับต้องไปเปิดกราฟหุ้นดูนะในสตรีมมิ่งก็ได้ใน Trading View ก็ได้นะครับหรือใน eFin ใน Aspen อะไรก็แล้วแต่ได้หมดนะครับแล้วก็เปิดดูกราฟย้อนหลังอย่างน้อยๆประมาณสัก10 ปีนะครับนั่นหมายความว่าเราจะต้อง switch time frame ของตัวกราฟเนี่ยไปอยู่ใน time frame month นะครับ detail ผมคงไม่ลงรายละเอียดนะแต่ว่าเอาเป็นหลักการแล้วเอาลองไปปรับใช้ไปหาวิธีการเอานะครับปรับ switch เป็น time frame month ปุ๊บเราจะเห็นกรอบประมาณสัก5 ปีเอา10 ปีแล้วกันมันจะได้ดูง่ายนะครับทีเนี้ยเราก็ดูย้อนหลังไปประมาณสักจากวันเนี้ยไปประมาณสัก5 ปีนะครับว่าจุดสูงสุดมาอยู่ตรงไหนนะครับให้หาหุ้นที่ ร่วงลงมาจากจุดสูงสุดอย่างน้อยๆ 40 50% หรือถ้าเราเจอประมาณ 70% 80% ได้ยิ่งดี อย่างเช่น สมมติเราดูกราฟย้อนหลัง 10 ปีแล้ว ปรากฏว่าไอ้จุดที่สูงที่มันเคยสูงที่สุดในกราฟที่เราเห็นเนี่ยนะครับมันจะเป็นกราฟนี้ถูกไหมมันจะเป็นเหมือนลูกภูเขานะครับ ถ้าจุดสูงสุดของมันเนี่ยเคยอยู่ประมาณ 10 บาท แล้ววันนี้มันเหลือ 5 บาทโอเคถูกไหมลงมา 50% แต่ถ้า 10 บาทมันเหลือ 8 บาทลงเท่าไหร่ครับลง 20% แบบนี้อย่าเพิ่งเอา โอเคไหมเอาให้มันลงมาอย่างน้อย 40-50% นะอย่างน้อยๆถ้า 10 บาทก็ต้องลงมาแบบ 6 บาท ต่ำกว่า 6 บาทลงไปแบบนี้โอเคนะครับหรือถ้าเราเจอจุดสูงสุดคือ 10 บาท แต่ปัจจุบันอยู่ 3 บาท อย่างเงี้ย discount ลงมา 70% ยิ่งเข้าทางใหญ่เลยโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นนี่คือข้อที่2นะครับข้อที่1 Set HD ไปแล้วข้อที่2คือหาหุ้นที่ราคามันร่วงจากยอดเขาเนี่ยลงมาแล้วประมาณสัก 50% ขึ้นไป 40-50% ขึ้นไปยิ่งมากยิ่งดีนะครับ แต่ยังไม่จบเพียงเท่านั้นนะไม่ใช่ว่าเราสามารถซื้อหุ้นเหล่านี้ได้เลยนะครับข้อที่3นะครับอันนี้อาจจะต้องมาดูในส่วนของงบการเงินละมาดูในส่วนของเรื่องปันผลละถ้าปันผลของหุ้นเหล่านั้นที่เราคัดมาแล้วกราฟต่ำแล้วถูกไหม อยู่ระดับประมาณสัก 4-5% ขึ้นไปผมว่าโอเคละนะประมาณสัก 4-5% 4-5% ก็ได้นะครับหรือขึ้นไปมากกว่านั้นก็ได้ก็จะถือว่าเราได้ผลตอบแทนมาพอสมควรถูกป่ะถ้าเราลงทุนในหุ้นเหล่านี้ไปนะครับโอกาสที่เราจะได้ปันผล 4-5% สูงไหมครับก็สูงถูกไหมครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นเกณฑ์ข้อที่3นะครับข้อที่4เลยนะครับสิ่งที่ผมให้ความสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของงบการเงินแต่ทีนี้ในส่วนของงบการเงินเนี่ยหลายคนจะอาจจะคิดว่าเฮ้ยเราต้องดูอะไรมันยากมากมายต้องแบบโอ้ต้องไปอ่านวิเคราะห์นู่นนี่นั่นเยอะแยะหรือเปล่าผมบอกว่าไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะเพราะผมเคยลองมาแล้วก็ไม่ได้ต่างผลอะไรกับการที่ดูแบบผิวเผินนะครับ แต่ประเด็นสำคัญคือเราต้องดูมันให้ถูกจุดมากกว่าซึ่งการลงทุนระยะยาวอะครับเราจะมองหาอะไรครับเราจะมองหาบริษัทที่มันจะอยู่ยาวๆได้ถูกปะ เราคงไม่มองหาบริษัทที่แบบโอ๊ยมันจะกำไรแป๊บเดียวแล้วสุดท้ายก็ตกลงถูกไหมครับอยู่ได้แป๊บเดียวแล้วก็หายไปเราคงไม่มองแบบนั้นแต่เราจะมองหาอะไรครับ บริษัทไหนล่ะที่มันจะอยู่ได้จากวันนี้ไปอีก10ปีข้างหน้ามันก็ไม่หายไปจากโลกนี้ ไม่แบบล้มละลายไม่เจ๊งไปก่อนถูกไหมเพราะฉะนั้นการที่เราจะมองหาบริษัทเหล่านี้สิ่งที่เราดูต้องให้ความสำคัญมากๆคือเราต้องหาบริษัทที่โอกาสเจ๊งมันน้อยมาก ถูกปะคำถามคือ เกณฑ์ชี้วัดอะไรที่จะทำให้บริษัทหนึ่งเจ๊งยากที่สุด สำหรับส่วนตัวผมนะผมมองว่าเรื่องของหนี้สินครับ รายได้ก็ส่วนหนึ่งนะแต่ผมมองเรื่องของหนี้สินเป็นหลักมากกว่าวันนี้เราคิดง่ายๆมองบริษัทเป็นคนคนหนึ่งอะ ถ้าวันนี้คนหนึ่งคนครับโอ้โหมีกำไรปีละ100 ล้าน นะอีกคนหนึ่งมีกำไรปีละ1 ล้าน สมมุตินะ2คนนะคนหนึ่งกำไรปีละ100 ล้านอีกคนหนึ่งกำไรปีละ1 ล้านถ้าเรามองแบบผิวเผินเราจะมองว่าอะไรครับโอ้คนที่1กำไรปีละล้านรวยกว่าแน่นอนคนที่2นี่กำไรแค่ล้านเดียวจนกว่าแน่นอนถูกไหมหรือว่าบริษัทเล็กกว่าแน่นอนถูกไหมครับ แต่ปรากฏว่าไอ้คนที่1เนี่ยกำไรปีละ100 ล้านแต่มีหนี้สิน ทั้งหมดเป็นหมื่นล้าน ในขณะคนที่ 2กำไรปีละ1ล้านแต่หนี้สินมีอยู่แค่ 500,000 บาท คำถามคือคนไหนที่จะอยู่ยาวๆไปได้อีก10ปีโดยที่ไม่ล้มละลายหรือบริษัทเหล่านั้นเจ๊งไปก่อนครับ คนที่1มันดูเสี่ยงกว่าเยอะเลยถูกไหมเพราะกำไรปีแค่100แต่มีหนี้เป็นหมื่น ถูกไหมครับแต่คนที่2เนี่ยกำไรปีละ1ก็จริงแต่หนี้สินแค่ 0.5 ถูกไหมคือ 500,000 เองอะกำไรปีละล้านแต่หนี้สินแค่ 500,000 เองอะเพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่ากำไร1ปีของเขาสามารถปิด covering หนี้สินที่เขามีทั้งหมดได้เลยถูกไหมครับ หรือกำไรเพียงแค่ครึ่งปีก็สามารถ covering หนี้สินทั้งหมดได้แล้วแต่ไอคนที่1เนี่ยกำไรปีละ100 ล้านต้องใช้เวลาทั้งหมด100ปีกว่าจะ covering หนี้สินที่เขามีทั้งหมดได้ พอเห็นภาพอะไรไหมครับ พอเห็นภาพอะไรไหม คือเวลาจะซื้อหุ้นอ่ะผมมองแบบนี้นะผมมองว่าเพราะเราลงทุนระยะยาวถูกป่ะเราไม่ได้ลงทุนระยะสั้นนะเราไม่ได้เล่นกับราคาหุ้นเราเล่นกับบริษัท เราต้องหาบริษัทที่มันไว้ใจได้ว่าอีก10ปีมันจะไม่เจ๊งเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมให้ความสำคัญมากที่สุดคือเรื่องของหนี้สิน นั่นหมายความว่าถ้าเราหาบริษัทที่หนี้สินน้อย เราจะปลอดภัยมากยิ่งขึ้นพอนึกภาพตามออกไหมครับ นะเพราะฉะนั้นนี่คือวิธีที่4ในการหาหุ้นปันผลดีที่จะถือยาวๆได้โดยไม่ต้องกังวลก็ต้องหาบริษัทที่หนี้สินค่อนข้างน้อยมีส่วนของทุนส่วนของเจ้าของเนี่ยเยอะกว่านะครับมาถึงข้อสุดท้ายครับหลายคนบอกว่าโอ้ตรงนี้ไม่ดูกำไรไม่ดูรายได้เลยผมดูครับ แต่ประเด็นคือ ผมจะไม่ได้มองหา บริษัทที่กำไรเติบโตต่อเนื่องทุกปีนะแต่ผมจะมองหาบริษัทที่พอมีกำไรบ้าง กำไรสม่ำเสมอแบบลดลงก็ไม่เยอะหรือในช่วงวิกฤตลดลงแต่ก็ยังกำไรอยู่บ้างผมว่าโอเคละนะครับหรือขาดทุนก็ขาดทุนแค่ชั่วคราวขาดทุนแค่ปีเดียวไม่ใช่แบบขาดทุน5ปีติดผ่านมาแล้วปีนี้ก็ยังซื้อเข้าไปซื้ออีกไม่ได้นะครับถ้าขาดทุน4ปีก่อนหน้านี้มาแล้วปีนี้ก็ขาดทุนอีกแล้วเข้าไปซื้อแบบนี้ไม่โอเคนะครับคือพูดง่ายๆว่าหาบริษัทที่พอมีกำไร อยู่บ้างนะครับอาจจะมีมากมีน้อยไม่เป็นไรแต่ขอให้พอมีอยู่บ้างนะแต่สิ่งสำคัญมากกว่าคือไอ้ 3-4 ข้อก่อนหน้าที่พูดมามันมีความสำคัญมากกว่าเพราะสุดท้ายนะครับถ้าเราหาบริษัทที่หนี้น้อยหาบริษัทที่ตัวเบาอะ ทุกอย่างมันจะดีเอง จริงมันจะสะท้อนกลับมาหมดเลย net profit margin อะไรทุกอย่างมันจะดีหมดเลยครับเราไม่จำเป็นต้องไปดูทุกตัวดูแค่นี้ก็พอแล้วผมอยากจะบอกว่าตรงนี้มันเป็นเกณฑ์ที่สำคัญมากๆนะครับ5ข้อนี้สำคัญมากๆทวนให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง1นะครับลองไปดูในกลุ่ม Set HD ก็ได้นะครับว่ามีหุ้นอะไรยังไงบ้างนะครับแล้วเอามาทำการบ้านต่อ2ต้องหาหุ้นที่ราคาร่วงมาอย่างน้อย 40-50% หรือถ้าเจอ 70-80% ได้ยิ่งดีในรอบประมาณ10ปีที่ผ่านมานะครับหรืออย่างน้อยๆก็คือ5ปีที่ผ่านมานะครับ3หาหุ้นที่จ่ายปันผลสม่ำเสมอระดับอย่างน้อยๆปัจจุบันอยู่ประมาณสัก 4-5% นะครับดูอัตราส่วนเงินปันผลนั่นแหละนะครับมันอาจจะไม่แม่น 100% นะแต่ผมเชื่อว่า 80-90% มันค่อนข้างแม่นนะครับ 4 หาหุ้นที่หนี้น้อยกว่าส่วนของเจ้าของนะครับถ้าส่วนของเจ้าของมีอยู่พันล้านนะครับส่วนของหนี้สินก็ควรน้อยกว่าพันล้านนึกออกไหมแบบนี้มันจะทำให้เราได้บริษัทที่ตัวเบา นะครับมันไม่หนักมากเกินไปนะครับและข้อที่ 5 สุดท้ายครับค่อยมาดูเรื่องของรายได้เรื่องของกำไรนะครับพอมีรายได้พอมีกำไรที่พอสมควรนะครับไม่ได้ต้องแบบเติบโตแบบหูดับตับแลบนะครับไม่จำเป็นต้องโตปีละ 15-20% แบบนั้นนะครับเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะการที่เราหาหุ้นที่กำไรเติบโตต่อเนื่องทุกปีปีละ 15-20% น่ะสุดท้ายแล้วหุ้นเหล่านี้มักขึ้นไปแพงแล้วมันก็จะไม่ใช่จังหวะที่ลงทุนนะครับจังหวะที่ควรจะลงทุนมันจะเป็นช่วงที่รายได้หรือกำไรเนี่ยมันไม่ได้เติบโตมากนักหรือ drop ลงซะด้วยซ้ำแบบนั้นนะหุ้นมันจะถูกนะครับอันนี้คือจากประสบการณ์ที่ผมวิเคราะห์งบการเงินของหุ้นเนี่ยมามากกว่า 500-700 ตัวนะครับเพราะฉะนั้นในคลิปนี้ผมเรียกว่าผมสรุปมาให้แบบเข้าใจง่ายๆนะแล้วเป็นการ shortcut ให้พวกเราได้มากที่สุดแล้วนะครับก็อยากให้ฟังคลิปนี้ซ้ำๆนะครับฟังปุ๊บจดออกมาจดออกมาจดออกมานะครับแล้วเอาไปปฏิบัติดูเอาไปลองปรับใช้ดูกับการลงทุนของพวกเรานะครับก็เชื่อว่า ถ้าเราทำตาม 5 ข้อนี้ได้นะครับอย่างน้อยๆนะครับคุณจะได้หุ้นที่ปันผลดีถือยาวๆได้โดยไม่ต้องกังวลถือแล้วไม่เครียดถือแล้วมีความสุขถือแล้วสบายใจไปตลอดการลงทุนของพวกคุณได้เลยนะครับก็ฝากแนวคิดนี้ไว้ด้วยนะครับและอย่าลืมสุดท้ายนะไม่ว่าคุณจะมีวิธีการลงทุนที่ดีแค่ไหนก็ตามอย่าลืมกระจายความเสี่ยงเด็ดขาดนะครับอย่างน้อย30ตัวแล้วมันจะทำให้การลงทุนของพวกเราเนี่ยเซฟมากยิ่งขึ้นนะครับมันจะปลอดภัยมากยิ่งขึ้นมันจะเสี่ยงต่ำน้อยลงมากยิ่งขึ้นและสุดท้ายเมื่อคุณเสี่ยงต่ำมากพอผลตอบแทนคุณจะดีขึ้นเองนะครับฝากไว้ด้วยครับแล้วพบกัน EP หน้าสวัสดีครับ